อยากกินอันนี้
20คุ้มมากครับทุกคนใครที่เป็น แฟนพันธุ์แท้เป็ดนะ
แฟนเลยจะไปเดินเขามานั่งคอยอีกไป
แค่นี้ก็อยู่แล้วเหรอ มันไม่หล่นเหรอ
อยู่ ไม่หล่นไม่หล่น
ตอนวันตรุษจีนที่ผ่านมาเฮียเตรียมเป็ดไว้กี่ตัวครับ
200กว่าตัว
สุดยอดนะทุกคนวันหนึ่งนี้เตรียมต้อนรับลูกค้าไว้กี่ตัวครับ
ที่นี่ใช่ไหม
ใช่ครับที่นี่
15 ถึง 20 ตัว
15 ถึง 20ตัวเลยนะครับทุกคนหมายถึงว่าตอนนั้นเนี่ยเฮียขายเป็ดเหมือนกันแต่ว่า แต่เวียนตลาดแบบนี้ใช่ไหมแล้ว
ใช่
ยังไงจับพลัดจับพลูยังไงมาลงตัวที่ตลาดนี้ได้ครับ
เพราะลงตลาดเนี้ย เมื่อก่อนมันมีอยู่เจ้านึง
อ๋อมีเป็ดแล้วด้วย
มีก่อนหน้านี้มันลงได้ 3 วัน
อ๋อ ครับผม
นี่เราก็เลยมา ตับขวางเอา3 วัน
ครับ
ก็มาเป็นจันทร์พุธศุกร์มาก่อน เลยเดี๋ยวนี้ก็เราขี้เกียจวิ่งไปตลาดใหม่แล้วอยู่นี่เลย7 วันครบ
สวัสดีครับทุกคนนะฮะสวัสดีเพื่อนๆทุกคนนะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง SpeedFoods นะครับตอนนี้ผมยืนอยู่ที่ ถนนเลียบคลอง2นะครับอยู่ร้าน เป็ดพะโล้สามชายนะครับร้านนี้ขายดีมากๆนะครับ จัดของยังไม่เสร็จเลยครับลูกค้ามารอซื้อนะครับเดี๋ยวไปดูนะครับการจัดเตรียมนะครับเป็ดพะโล้ก่อนขายของร้านเป็ดพะโล้สามชายถนนเลียบคลอง2ตลาด มโนรม4ตรงนี้นะครับเดี๋ยวไปดูกันเลยครับ
เดี๋ยวต้องออกจากถุงก่อน
แล้วมีตับด้วยเนาะ
ตับยังตับยังไม่ได้ต้ม
ยังไม่ได้ต้มเหรอ ตับ
2 ขีดแล้ว
2 ขีดแล้วอ่ะแค่นี้นะโอเค
พอแล้ว แฟนเบรกไปเดินคนมานั่งคอยอีกไปซื้อขนมปังไปเดี๋ยวเขาจ่ายเอง
ได้
แฟนแยกไปซื้อไม่ต้องมานั่งคอยในรถอีก
ก็อุ่นหน่อยนะน้ำนะเพราะมันยังไม่เดือดดี
เขาก็ไม่มี
มีแต่บางพันเนี่ยผม
มีแบงค์พัน
มันไม่รับสาย
นี่ครับสามชายนี้ มาจากไหนครับเนี่ย
สามชายใช่ไหม
ใช่ฮะ
สามชายนี่มาจาก น้องตั้งชื่อ
พี่น้องสามคนหรือเปล่า
บ้านเขาน่ะมีลูกชาย3 คน
อ๋อ
เลยตั้งชื่อสามชาย
สามชายนะฮะ
ก็เลยตั้งมาคือสามชายก็มันโอเคก็เลยตั้งกันมา เรียกว่าสามชาย
ตอนวันตรุษจีนที่ผ่านมาเฮียเตรียมเป็ดไว้กี่ตัวครับ
200 กว่าตัว
สุดยอดนะทุกคน นี่คือเป็ดพะโล้สามชายนะครับอยู่ที่ถนนเลียบคลองสองนะฮะ คือน้ำจิ้มนี้เด็ดสุดแล้วนะร้านนี้นะครับ
เอาถั่วถุงนึงครับ
เป็ดพะโล้สามชายนะครับร้านนี้นี่ เป็น เครือของราชาเป็ดพะโล้ที่หนองจอกนะครับแล้วก็ขายดีมากๆนะร้านนี้นะฮะทุกคน นะครับตอนนี้กำลังต้มกำลังอะไรเอาขึ้นจากหม้อเลยนะฮะ เป็ดพะโล้แบรนด์นี้นะฮะเด่นเรื่อง น้ำจิ้มเด็ดจริงๆฮะ เอาขึ้นจาก หม้อร้อนๆเลยนะทุกคน น่ากินมากเลยครับผมน่ากินมาก ในงานเตรียม จัดเป็ดพะโล้ใส่ถาดก่อนที่ลูกค้าจะมานะอันนี้ช่วงประมาณบ่ายสองกว่าเองนะฮะตรงนี้แม่ค้าแม่ขายก็มาลง ของเต็มไปหมดแล้วนะครับ ในจะขึ้นนี้ก็จะเป็นไส้นะทุกคนไส้โอ้
เตาว่างอยู่เตานึงนะ
ไส้ แค่นี้ก็อยู่แล้วเหรอ มันไม่หล่นเหรอ
อยู่ ไม่หล่นไม่หล่น
อ๋อขึ้นแล้วนะทุกคน นะครับ บนท่อนี่ก็จะมีการ หุ้มพลาสติกไว้อย่างดีนะฮะ เนี่ยวันหนึ่งนี้เตรียมต้อนรับลูกค้าไม่กี่ตัวครับ
ที่นี่ใช่ไหม
ใช่ครับที่นี่
15 ถึง 20 ตัว
15 ถึง 20 ตัวเลยนะครับทุกคน นะฮะ
แล้วแต่วันขายดีไม่ดี
ไม่ธรรมดานะฮะ แล้วตลาดนี้ เป็นตลาดไม่ค่อยใหญ่นะแต่ว่า คนเดินเยอะครับตลาดนี้คนเดินเยอะ เป็ดพะโล้สามชายนี่มีมากี่ปีแล้วครับเนี่ย
น่าจะ 10 กว่าปีแล้ว
10 กว่าปีนะฮะทุกคน ไม่แน่จริงอยู่ไม่ได้ขนาดนี้นะครับทุกคนแต่รสชาติไม่อร่อยจริง พอแขวนแบบนี้ก็น่ากินไปเลยเห็นเรือนร่างรูปร่างของเป็ดแล้วก็ ทุกคนครับเป็ดพะโล้สามชายเนี่ยนะครับอยู่ถนนเลียบคลองสองนะครับตลาดมโนรม4นะครับเป็น ร้านเป็ดพะโล้อีกร้านหนึ่งนะที่เป็นเจ้าดังในบริเวณแถวนี้นะครับเขตแถวนี้นะครับเพราะว่าทุกวันขายดีมากๆขายหมดทุกวันเลยนะทุกคน แล้วก็น้ำจิ้มเป็นน้ำจิ้มรสเด็ดนะครับเป็น เป็ดพะโล้สามชายเป็นร้านเป็ดในเครือของราชาเป็ดพะโล้ที่หนองจอกนะครับทุกคน นี้เป็นเฮียจัดการคนเดียวเลยนะครับ จัดการร้านทุกอย่างทั้งต้มเป็ดน้ำจิ้มกระบวนการทุกอย่างในการทำเป็ดนั้นเฮียจัดการหมดเลยนะฮะ วันหนึ่ง10กว่าตัว ประมาณ 13 ถึง 18 ตัวนะฮะ แต่ถ้าวันตรุษจีนเนี่ย 200-300 ตัวเลยนะทุกคน ขายดีมากๆเลยนะ สวยมากๆเลยนะทุกคนต้มได้พอดีสวย เนี่ยครับตัวหนึ่งนี้ขายเท่าไหร่ครับ340นะครับถ้าเป็นครึ่งตัวนี้เท่าไหร่ฮะ170 บาทนะฮะ340 คุ้มมากครับทุกคนใครที่เป็น แฟนพันธุ์แท้เป็ดนะครับคุ้มมากๆและน้ำจิ้มก็อร่อยด้วยนะฮะ อันนี้340นะทุกคนตัวนี้นะครับ เนี่ยขายที่นี่นี้มีวันหยุดไหมฮะ
ผม ไม่มีวันหยุด
ไม่มีวันหยุดนะฮะทุกคน
เว้นแต่มีธุระจำเป็นค่อยหยุด
นอกจากจะมีธุระจำเป็นนะฮะเฮียถึงจะหยุดฉะนั้นใครที่อยากจะกินเป็ดในบริเวณแถวนี้คลองสามวานะครับลองมาที่เป็ดพะโล้สามชายนะครับถนนเลียบคลองสองนะครับถนนเลียบคลองสองร้านนี้ได้นะฮะ มีบริการ เพื่อนๆไว้ตลอดทุกวันนะครับตั้งแต่4 โมงเย็นจนถึง2 ทุ่มนะเฮียนะ ประมาณนั้นนะฮะ เพื่อนๆทุกคนฮะเห็นหม้อที่ต้ม ด้านหลังไหมฮะด้านหลังเฮียไหมเป็นหม้อเบอร์ใหญ่เลยนะฮะทุกคน แล้วก็ยังมีเครื่องในอีกเยอะมากๆในหม้อนั้นเต็มหม้อเลยนะทุกคนไม่ว่าจะเป็น คอเป็ดนะครับแล้วก็สะโพกเป็ดนะครับ ปีกเป็ดนะครับแล้วก็ไส้นะยังมีอยู่เต็มหม้อเลยนะฮะ ก็จัดเตรียมก่อนที่ลูกค้าจะเข้า ถือว่าร้านนี้ขายดีนะครับในตลาด มโนรม4เลยครับถนนเลียบคลองสองนะฮะ ต้องพูดให้เจ้าของเขาได้ยินนิดหนึ่งเจ้าของตลาดนะฮะ เพื่อนๆทุกคนครับอันนี้ก็จะเป็นน้ำจิ้มสูตรจากทางร้านเลยนะฮะ เป็นน้ำจิ้มสีแดงเปรี้ยวรสชาติเด็ดมากๆนะฮะรสชาติเด็ดมากๆสำหรับร้านนี้นะ ผมได้กินของร้านของหลานเฮียนะครับติดใจผมก็เลยอยากจะมา ปักหมุดว่าตรงไหนมีร้านเป็ดพะโล้ในเครือ ราชาเป็ดพะโล้บ้างผมก็เลย อยากมาทำคลิปให้เพื่อนๆทุกคนได้ชมได้ดูกันนะครับว่าตรงนี้อยู่ที่ตลาดมโนรม4นะครับอันนี้เป็นน้ำจิ้มนะครับ อย่างที่สับนี้เฮียขายยังไงครับ
85 บาท
85 บาทนะทุกคน ได้โฟมอันใหญ่เลยนะทุกคนนี่ อันนี้85นะทุกคน พร้อมน้ำจิ้มเลยนะฮะ เป็นครึ่งของครึ่งอีกนะฮะ
เศษ1ส่วน4
เศษ1/4ของเป็ด เศษ1/4ของเป็ดก็ในราคา85 บาทนะครับ85 บาท เพราะว่า85นี่ก็อิ่มได้นะ
นะ
85นี่ก็อิ่มได้นะเพราะตัวใหญ่มาก
แต่ทานได้ทั้งครอบครัว
ใช่ฮะเพราะว่าตัวใหญ่นะเฮีย กล่องใหญ่ด้วย ดูนี่ มีปีก มีด้านข้างของเป็ดนะครับ นี่นะครับกล่องละ85พร้อมน้ำจิ้ม นะครับ เนี่ยครับแล้วเครื่องในนี้เฮียขายยังไงครับ
เครื่องใน ขีดตูดตับรวมได้ขีดละ25
รวมกันหมดได้
ไม่ใช่ไม่หมด
อ๋อ
แต่ว่าด้านหน้าขีด25
25แล้วไส้เท่าไหร่ฮะ
ได้40 บาท
ไส้40 บาทแล้วคอเท่าไหร่ฮะ
พอละ25 บาท
25 บาทคอถูกมากเลยทุกคน แต่เนี่ยตรงนี้รวมได้นะฮะรวมได้ซื้อแล้วรวมได้ นะครับไส้นี่กรึบๆเลยแหละ นอกจาก ไส้นะยังมีอีกอย่างหนึ่งก็คือเอ็นนะครับเดี๋ยวตอนนี้เอ็นยังไม่ขึ้นนะทุกคนเดี๋ยวรอเอ็นขึ้นก่อนอันนั้นจะกินแล้วดังกรึบๆมากเลยนะ เหมือนเอ็น วัวนั่นแหละ นี่นะทุกคนเอ็น เรียบร้อยแล้วนะอันนี้จะเป็นอะไหล่ของเป็ดทั้งหมดเลยนะฮะอะไหล่เป็ดนะครับน่ากินมากๆนะฮะ เฮียมาขายตลาดนี้ตั้งแต่แรกเลยหรือเปล่าครับ ตั้งก่อนหน้านี้ก็เฮียขายที่ไหนมาก่อนหรือเปล่า
มันไปทั่วนะ คือตลาดเราไปเรื่อยๆไม่ครั้งแรกเรายังจับ
แล้ว ไปเรื่อยๆ
ตลาดไม่ได้ แล้วก็ทดลองไปทุก
หมายถึงว่าตอนนั้นเนี่ยเฮีย ขายเป็ดเหมือนกันแต่ว่า แต่เวียนตลาดแบบนี้ใช่ไหมแล้ว
ใช่
ยังไงจับพลัดจับพลูยังไงมาลงตัวที่ตลาดนี้ได้ครับ
เพราะลงตลาดเนี้ย เมื่อก่อนมันมีอยู่เจ้านึง
อ๋อมีเป็ดแล้วด้วย
มีก่อนหน้านี้เขาลงได้ 3 วัน
อ๋อ ครับผม
นี้เราก็เลยมา สับวางเอา3 วัน
ครับ
ก็เป็นจันทร์พุธศุกร์มาก่อน เลยเดี๋ยวนี้ก็เราขี้เกียจวิ่งไปตลาดใหม่แล้วอยู่นี่เลย7 วันครบนี่เลย
อ๋อ ก็เลยอยู่ตลอดเลยกี่ปีมาแล้วครับเนี่ย
ใช่ ฮะ
กี่ปีมาแล้ว
ประมาณ10 ปีอ่ะ
ตลาดเนี้ย
10ไม่เพราะผมมาขายอยู่ที่นี่
อ๋อเหรอฮะ
ตั้งแต่ปีน้ำท่วมอ่ะ
อ๋อตั้งแต่ปียิงลักอ่ะ
54
54อ่ะโอ้โห ยาวนานนะทุกคน
ประมาณนั้นแหละประมาณนั้น
สุดยอดเลยนะทุกคนนะอันนี้ก็คือ ประวัติเล็กๆน้อยๆของเป็ดพะโล้สามชายนะครับอยู่ที่ ตลาดมโนรม4นะครับถนนเลียบคลอง2นะครับกว่าจะลงตัวขายตลาดอื่นๆมาเยอะแยะมากมายนะครับว่าจะลงตัวที่ตลาดนี้ก็ใช้เวลานานพอสมควรนะครับแต่ในที่สุดก็มาหาที่ขายได้ลงตัวก็คือตลาดนี้นะครับ ขายนี่เตรียมรับลูกค้านี่วันละ10 กว่าตัวขึ้นไปนะถือว่าเยอะมากนะตลาดเล็กแค่นี้แต่คนกำลังซื้อมหาศาลเลยนะตลาดนี้อันนี้เลือดนะทุกคน เลือดเฮียขายยังไงครับ ตัวละ25นะทุกคนตัวละ25นะเลือดนะ นี่นะฮะ น่ากินมากได้น้ำจิ้มแซ่บๆด้วยโอ้ น้ำลายไหลเลย
ขายก้อนใหญ่แต่กำไรน้อย ลูกค้าอยู่ได้ลูกค้าอยู่ได้ก็โอเค
อะไรนะเฮียลูกค้าอยู่ได้พ่อค้าอยู่ได้เฮียโอเคราคาไม่แพงเฮียบอกอย่างนี้นะทุกคน เฮียบอกอย่างนี้เลยนะครับร้านเป็ดพะโล้สามชายนะครับ อันนี้เป็นตับใช่ไหมอ่ะ นี่ ตับนี่เยอะเลยนะทุกคนเดี๋ยวกำลังลงมาอีกเยอะเลย นะครับ กำลังลงมาอีกเยอะเลย ตัวอะไร เป็ดเนี่ยขายดีมากๆนะฮะ เยอะมากเลย เนี่ยทำคนเดียวจัดการคนเดียวนะครับต้มคนเดียว ทุกกระบวนการนะครับเฮียทำคนเดียวหมดเลยนะครับ ครับผมพาทุกคนนะครับมาดูร้านเป็ดพะโล้สามชายนะครับอยู่ที่ตลาดมโนรม4นะครับถนนเลียบคลอง2เขตคลองสามวากรุงเทพนะครับร้านนี้ก็เป็นอีกร้านหนึ่งที่ขายดีมากๆนะครับลงเป็ด ไม่ต่ำกว่าวันละ10กว่าตัวนะครับแต่ว่ายังไม่ถึง20ตัวนะครับ เยอะมากๆนะถือว่าเยอะมากๆนะแล้วก็ตลาดนี้อยู่ใกล้กับถนนเลียบคลองสองนะครับ ถ้าเป็นตัวหนึ่งเนี่ยนะครับทุกคนจะขาย340บาทนะครับ340บาทนะครับครึ่งตัวก็170บาทนะครับ170บาทนะครับแล้วก็มีทั้งอะไร เป็ดทุกอย่างเลยครับที่เพื่อนๆอยากกินนะครับใครที่สนใจนะครับมีทุกอย่างมีไส้นะครับมี หัวใจนะครับมีกึ๋นมีสะโพกมีปีกแล้วก็มีคอนะครับแล้วก็ พร้อมกับน้ำจิ้ม รสเด็ดอย่างนี้1ถุงนะครับให้ทุกคนได้ไปอร่อยกันที่บ้านนะครับแต่จริงๆผมว่าแค่ครึ่งหนึ่งนี้ก็อิ่มแล้วล่ะนะครับและนี่ก็คือร้านเป็ดพะโล้สามชายนะครับหนึ่งในสาขาของราชาเป็ดพะโล้ที่เขตหนองจอกนะครับ ขอขอบคุณทุกคนนะครับที่เข้ามาดูในช่อง SpeedFoods นะครับขอขอบคุณทุกคนที่กดไลค์และกด Subscribe นะครับ สำหรับวันนี้สวัสดีครับ